6 วิธีทำยังไงให้ AI ดันคลิปขึ้นฟีดครับ เจ้าประคุณ AI ดันคลิปเมียผมด้วยนะ หัวใจหลักก็คือทำยังไงให้ AI จำเราได้ครับ
Yes!
ผมจำได้เลย กินแห้วไป7 เม็ดกว่าจะได้เมียคนนี้ ผมขอเปรียบเทียบนะครับ AI เนี่ยก็เปรียบได้กับตัวเราครับนะตอนที่เราเนี่ยไปโรงเรียนนะครับผมไปในวันแรกๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราเครียดนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้จักเพื่อนเลยไม่รู้จักใครเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือ AI นะครับแรกๆก็จะไม่รู้จักเราทำให้ไม่รู้ว่าจะดันคลิปอะไรไปขึ้นฟีดดีครับ เหมือนกับตอนจีบเมียวันแรกๆไอ้เรามันก็เขิน ว่าจะจีบติดเนี่ยเล่นเอาซะท้อเลย เวลาที่ผมไปโรงเรียนนะครับผมก็จะต้องใส่ชุดนักเรียนใช่ไหม เพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยแหละครับผมเป็นนักเรียนเหมือนกัน นะครับซึ่งเปรียบได้กับว่าเวลาที่เราทำคลิปนะครับพี่น้องการแต่งตัวในคลิปของเราเนี่ยก็จะต้องเป็นชุดที่มันเหมือนกันเช่นของผมเป็นเสื้อสีขาวตัวลายตัวนี้เห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะก็คล้ายๆกับที่สตีฟ จ็อบส์นั่นแหละครับผมเวลาที่เขาเนี่ยไป present งานบนเวทีเมื่อไหร่เขาก็จะใส่เสื้อตัวเก่งแบบนี้นั่นเองครับ เมียผมใส่ชุดไหนก็ได้เพราะหน้าตาเขาดี ผมต้องตื่นนอนนะครับเวลาประมาณ6 โมงเช้าของทุกๆวันเลยนะไม่งั้นเนี่ยไปโรงเรียนสายแน่นอนเดี๋ยวครูตีนะครับนะเปรียบได้กับการที่เราเนี่ยลงคลิปนะครับผมนะเราก็จะต้องลงคลิปในช่วงเวลาเดียวกันเพื่อให้ AI เนี่ยมันจำเราได้ครับ ตอนนี้ผมก็ต้องตื่น 5:30 ทุกวันเพราะพาลูกน้องไปฉี่ เวลาที่ผมไปโรงเรียนตอนเช้านะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบทำก็คือไปเดินเล่นอยู่หน้าศาลานั่นเองนะครับ เปรียบได้กับเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอนั่นแหละครับผมนะในหนึ่งฉากของในคลิปวิดีโออย่างน้อยครับจะต้องมีฉากหนึ่งนะที่ผมเนี่ย เดินเล่นอยู่หน้าศาลาครับเพื่อที่ทำให้ AI มันจำว่าถ้าเดินเล่นหน้าศาลาเมื่อไหร่นี่คือช่องผมครับ
ผมจำได้เลย ไปนั่งกินแห้วตรงสระว่ายน้ำที่มอเกษตร คิดแล้วก็เศร้าใจ
ทุกเช้านะครับ เวลาที่ผมไปโรงเรียนเนี่ยแหละครับ ผมก็จะต้องนั่งรถเมล์นะครับ สาย 43 เพื่อที่ว่าจะเดินทางเนี่ยนะครับ จากบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับ ไปที่ปากคลองตลาดนะอ้าวลงปากคลองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เดินต่อไปที่โรงเรียนวัดราชบพิตรของผมนะครับ อันนี้ก็เปรียบได้กับว่าช่องของเราครับ เวลาที่เราทำคอนเทนต์นะ เราก็จะต้องทำคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาเดียวกัน เช่น ในช่องของเราพูดถึงผลไม้ก็จะต้องมีแต่ผลไม้นะครับ อย่ามีอย่างอื่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ AI เขาจะงงนะ
ตอนไปเรียนเกษตรวันแรกปี 2539 ยืนตั้งแต่สนามหลวงนั่งปอ39 จนถึงเกษตร เล่นเอาขาสั่นยิกเลย
ตอนเรียนนะครับผมเนี่ยครับก็เจอหน้าเพื่อนทั้งวันเลยนะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเนี่ยจนถึง 3 โมงเย็นเลยทำให้ชื่อของเพื่อนนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยก็สามารถจำได้แล้วนะ ก็เปรียบได้กับว่าเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอลงไปนะครับ ถ้าเราทำให้คนดูคลิปของเราเนี่ยดูยาวๆ หรือดูนานๆได้แล้วเนี่ย AI ก็จะมองว่าคลิปของเรามีคุณภาพ แล้วก็จะดันคลิปขึ้นฟีดให้เราแน่นอนครับ
เหมือนกับตอนที่ผมจีบหญิงเลย โทรไปคุยตั้งแต่ทุ่มยัน3 ทุ่มทุกวัน สรุปสุดท้ายก็แห้วตามระเบียบ
ผมเนี่ยนะครับชอบเรียนวิชาพละนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าวิชานี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะครับ เมื่อมีกิจกรรมร่วมกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผมกับเพื่อนนะครับ รู้จักกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเปรียบได้กับเนี่ยเวลาที่เราทำคลิปแล้วนะครับ ถ้าคนดูมีกิจกรรมร่วมกับเรา เช่นกดไลค์กดหัวใจ กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วเนี่ยก็จะทำให้ระบบ AI ครับผมรักเราแล้วก็ดันคลิปเราขึ้นฟีดชัวร์ป้าบเลย
เราต้องทำคลิปให้ดี รับรองว่าคนดูมาเม้นมาแชร์มากดหัวใจให้แน่นอน
พี่น้องท่านไหนอยากให้ AI ดันคลิปขึ้นฟีด พิมพ์ลงมือเฮ็ดในคอมเมนต์แล้วมาลุยไปด้วยกันเลยนะครับ ลงมือเฮ็ด